วันนี้แหม่มอยากแนะนำตัวฉีดพ่นยาตัวนี้นะคะ อ่า ราคาไม่แรง แล้วก็เหมาะสำหรับผู้หญิงคนแก่อะไรเงี้ย ตัวนี้ใช้ปริมาณความจุ จุได้ห้าลิตรนะคะ ใส่น้ำได้ห้าลิตร แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการฉีดพ่น แล้วก็มีสายสะพายให้นะคะ นี่เห็นไหม สะพายง่ายๆ แล้วก็ตัวนี้ไว้สำหรับปั๊ม เวลาเราจะฉีดพ่นยา ซื้อมาจากไทยวัสดุนะคะ สามร้อยกว่าบาทเอง ลองดูกันนะคะ ใช้ง่ายๆด้วย ใช้ตัวตรงนี้ในการล็อกฉีดยา อ่า ถ้าเราเลื่อนดันอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าตรงนี้ อ่า เลื่อนไปด้านบนนะคะ อ่า ดู มันก็จะฉีดพ่นยา เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะเมื่อกี้เราปั๊มแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนตรงนี้นะ เลื่อนมาให้อยู่บนสุด อันนี้ตรงด้านหัวตรงสี ตรงสีแดงนี้สามารถปรับความฝอยของน้ำได้นะคะ แค่ไปหมุนปรับมันเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ปุ๊บ เราก็ดันล็อกตรงปุ่มสีเขียวนี้ ตัวนี้นะคะ ดันมาอยู่ด้านล่าง เห็นไหมคะ กดเท่าไหร่ก็ไม่ออกละ แต่ถ้าใช้อยากจะใช้ก็เลื่อนขึ้นด้านบน แค่นี้เองค่ะ แล้วถ้าเราไม่อยากจะกดแช่ สมมติว่าเราเลื่อนไปด้านบนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอปรับความฝอยของน้ำนิดนึง แล้วก็จำไม่ได้นะ หมุนซ้ายหมุนหมุนขวา อ่ะ โอเค เห็นไหมคะ พอออกมาปุ๊บ สมมุติเราจะดันให้หยุด ดันให้อยู่ตรงกลางมันจะล็อกเลยเดี๋ยวนะ เอาใหม่ ฉีดก่อน สังเกตนะคะ เราไม่ได้ต้องกดปุ่มอะไรเลย พอปุ่มนี้เลื่อนมาอยู่ตรงกลาง มันจะล็อกโดยออโต้ มันก็จะฉีดของมันเอง